อนละ stream กลับมาเป็นปกติแล้วครับท่านผู้ชม
الصياد الحقيقي لا يرتاح أبدا.
ยังไม่สองเลยวะ
لن يهرب شيء.
ความจี๊ดมันตรงนี้
أسعى فقط وراء الأقوى.
อ้าว ไอ้เฮียนั่นแฟดไปไหนอะ <laughs>
เอ้ยกลางยังไงกลางกลาง
الصياد الحقيقي لا يرتاح أبدا.
รอบนี้มึงแตกแน่
โอ้ยโดนเลยเข้าไปเนี่ย
พี่แบงค์
เอ้ยอาร์มเอ้ยฟุกกำลังไปหา
ها هنا الصياد والفريسة.
ไม่ได้นะขัดทางนี้
อือหือเยอะชิบหายเลยว่ะ
กำลังไปหา
สวยพี่ได้หมดได้หมดเอาอีกตัวมาน้ำหมดแล้ว
ไม่ถึงไม่ถึง
จัดมีแปดสวยสวยสวยเอามังกรได้ไหมเอ้ยเอาเต่าได้ไหม
ได้ มึงแค่กลัวมังกรเลยมึงก็ไวไป
กำลังวิ่งไป
พี่น่าจะเอาได้แล้วล่ะ
กี้แม่งน่ะ
ابتلع
ฟุกเอา
เอา
هدية
ฟาร์มอย่างอื่นไปเลย
ไปเลยเอาไปเลย
تذكارية.
แค่นี้ก็ดีแล้วได้เต่าสองป่ะ
الحقيقي لا يرتاح أبدا.
ไอ้เหี้ย โอ้โหแตกควยแม่งห้าก่อนกูอีกอะอะไรวะกูเพิ่งห้าพลาดเลยตายแบบโง่ๆมากครับช็อตนี้
พี่
من يجب علي أخذ رأسه؟
ยังไม่ห้าเลย
โห Kennen ตังตามกูทันเลยเฮ้ยฟุกไม่ต้องออกไปฟาร์มเถอะ
เห็นดีจริงๆ
เอาผลไม้มาปะน่ะถ้าไม่ได้เอามาเฮียได้ขอ
เก็บไปเลยเก็บไปเลย
โอเค
โหสิบหกวิผมต้องกลับบ้านก่อนวะทันไหมเนี่ยตรงเนี้ย
อ้าวเฮียอะไรนะโอ้โอ้ชื่อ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 โอ้โหได้
บนกำลังจะไป
เก็บกลางมาแล้วเฮ้ยระวังสตันนะอ่าเรียบร้อยกูว่า
ไออาร์ม
อามต้องมาทางนี้ว่ะถึงจะรับได้โอ้โห
ไม่ทันแล้วล่ะน่าจะแตก
ไปอย่างลึกแล้วกูจะช่วยยังไงวะเนี่ย
รอกลางให้ กลางเกือบแตก
الصياد والفريسة.
เอาเลยเหรอ รอมันก่อนก็ได้คนไม่ครบให้มันเกิดดีกว่า
เซราฟีกับกากาแล้ว
เฮียไปล่างก่อน
أثرهم.
ไอ้เต่าเกิดว่ะฟุก
برج حماية الأوسط يتعرض للهجوم.
ใช่พี่
برج حماية السفلي يتعرض للهجوم.
การคัดมันอยู่ตรงนั้นว่ะจริงๆมาโซนโซนเอาก็ได้นะ
هدية تذكارية.
อันติไปแล้วอะเซราฟี ถ้าจะเอามังกรก็เอาตอนนี้
Kennen หาย Kennen หาย
ใช่ถ้าจะเอามังกรก็
อยู่นี่อยู่นี่ เดี๋ยวไปหาแล้วครับ ออก teleport ดีกว่า ดันอย่างเดียวจบ
ดูดาวเสร็จ
مجموعة جيدة.
เฮีย
พี่มี teleport
แรง ไรอ่ะแล้วผมโลเก็ตเก็ตเทเลไหม
มี teleport มี teleport
โอ้โห
มันแฟดไปแล้ว
من يجب علي
ยิบหายแล้วน้องอาร์มโดน โอ้ยจะเข้าไปช่วย
قتل حليف.
อ้าวทีมงานกู
قتل العدو.
มันรวมหมดแล้วอะ
ว้าไปละว้าไปละ ได้หมดอ่ะฟุก
ผมปักหัวข้างบนให้
لن يقوى شيء.
ได้ง่าย
لا تعد فارغ ليدي.
มึงอยากดันมึงดันเลย
ล่าง เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปด้วยพี่แบงค์เดี๋ยวลงไป
แหลกชิบหายปิงร้อยกว่าคุยอะไรวะ
โหลดเกมอ่ะเหมือนผมอ่ะ
ไม่ได้โหลด
สวัสดีพี่บิ๊กครับ วันนี้ไม่เล่นตัวปล่อยแก๊สแล้วเหรอ ไม่แล้วครับ เล่นตัวใหม่ เอาได้นะอาร์มพี่ ulti มาแล้ว
เน็ตผมตั้ง
ผมโดดอีกห้าวิผมโดดอีกห้าวิ
แห่แล้ว ulti ไปแล้วมันอะ
ฟักยูจริงๆ
โชะ
ฟักยูฟักยู
เอาบ้านมีอีกตัวมาปะ
เฮ้ยพี่เลื่อนไม่มี พี่เลื่อนไม่มี
หนีไปก่อนเลย ผมโดดได้น้องอาร์มถอย
จากนั้นกูยิงกันตีไปแล้วอะยิงกันตีไปไหนไม่รู้
ยิงมาช่วยไง
ยิงรีเช็ค
ไม่ได้ช่วยเลยไม่น่าเก็บไว้มากกว่า
أبدا.
ไม่มันไกลไปเมื่อกี้
อุ้ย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 กูถอยก่อนกูถอยก่อน
ผมกำลังไปนะผมผมมีอันตินะ เดินไปหาอยู่
ไม่อะ
เฮียไม่โดนแม่งเอ้ย
นี่ไงตอนนั้นเอาบ้างดิพี่หมิงก็ไม่โดน บนโดนลุม
สวยสวย
แหลกชิบ
เดี๋ยวผมไปช่วยบนก่อน
แหลกชิบหาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮียกด
โอ้โห
ตายแล้วพี่มันตายแล้ว
ผิด เอ้า
โคตรแหลกโคตรแหลกเลยเดินไม่ได้แล้วอะ
เฮียกดผิดฮัลโหลโทษ ขวยเอ้ย
จากนั้นผมไปช่วยอยู่
พี่ขอโทษ
อะไรวะ
จากนั้นผมมาด้วยแล้วจากนั้น
เกิดอะไรขึ้น ไม่แหลกจังวะ
โอ้โหไม่โดน พี่สวยพี่ อุ้ยจากนั้นไปเบิ้ลดิ
แม่ skill เขาไว้ใจไม่ค่อยได้เลยอะคนนั้นอะ
อาศัยยิงอย่างเดียว
ยิงทิ้งยิงขว้างไงปิดไมค์ด้วยใส่เยอะ
เฮ้ยแหลกว่ะแหลกมากเลยอะ
ๆพี่หมิงลองปิดคอมไหมเพื่อมันดึงอะไรอย่างงี้
บ้าผมไม่ได้โหลดอะไรเลย
มันวอร์ดไว้เว้ยน้องอาม
จากนั้นโดน
ตีตีหลังให้หน่อยตีหลังให้หน่อย
อะไร
บวกตก
จากนั้นเดี๋ยวผมขึ้นไปช่วย ถ้าหนีได้นะ กำลังไปหา โอ้โห
แหลกจังวะ
เอากลางเปล่าเอากลางเปล่ามาแล้วมาแล้ว สวย เหลือกากาคนเดียว
หมดก็แตก แหลกอะปิงเป็นร้อยแหละ แล้วสวิงเยอะด้วยอะ
จากนั้นก็ปิงเหรอ
เออโคตรปิงเลย
เฮ้ยเออของผมก็ปิงเหลืองพี่ผมว่าเจอต่างประเทศ
من يجب علي أخذ رأسه؟
ถึงกับค้างเลยอะ
ผมก็เพิ่งเห็นว่าปิงเหลือง
จังหวะบวกเมื่อกี้
เจอต่างประเทศ
เออต่าง
สรุปให้
เอาเอาเอาใครโดน
เซเลฟีกับแอดติดแล้ว
เหี้ย ฟุกฟุกฟุกตรงนี้ได้ฟุกดักได้
เซเลฟีแอดกับเซเลฟีกับแอดมาติดแล้ว
เอาไงเอาใครเอาใคร
นี่ต้องเอาหลังเราดิ
ไอ้สัตว์มันเห็นว่ะ ไอ้เหี้ยแหลกชิบหายไม่แหลกจนน่ารำคาญอ่ะ ดูดิโอ้โห หายรีบจบเถอะไม่ไหวแล้ว
تم تدمير برج حماية العدو.
มันต่างประเทศพี่
ก็คือไง
โคตรแหลกเลยผมบ่นตั้งนานแล้วศาสตร์โคตรแหลก
แล้วคุณไม่เปิดไมค์แล้ว
เออ มันเปิดไปมันยิ่ง
ลองฟัง
ทำไมกูไม่เปิดไมค์อะครับผม
แหลกไง
แม่งเอ้ยน่าเบื่อชิบหาย
เจออะไรวะหน้า
มันนักเวทเยอะเนี่ยสบายกู เดี๋ยวเฮียเข้าให้
เอาดิเอาดิ
มาด้วยแล้วมาด้วยแล้ว
อ้าวแล้วเล่นบนเนี่ยจานทันทิ้งเลยเหรอ
โยนแห่แล้วตายแล้ว ไอ้ฟูคนเดียวโห
ชิบหายแล้ว
ซาชิบหาย เห็นโดดได้โดดใหญ่
เอ้ากูคนเดียวเหรอ
ใช่
ไอ้นั่นก็ซาเบอร์สอง
จิ๊บ
เอาได้ว่ะเฮ้ยจานันได้อยู่
ตอนนั้น
ได้พี่แบงค์ข้างหลังจานันก่อน
โอ้นิดเดียวไอ้สัตว์
เออใจเย็นเดี๋ยวไปช่วย
ล่าดิล่าดิล่าดิ
ได้หมดได้หมดได้หมด
โอ้เกาะไม่ทัน
อีสวย
ดูหลังจากลดแรงไปเยอะ ความชำนาญเนี้ยที่ได้มาคุ้มค่าแค่ไหน พุ่งมา
มาแล้วมาแล้ว
พุ่งมา
น้องอาร์มได้อยู่
กลับก่อนละ
มังกรมังกรมังกร
เออผมกำลังไปอยู่พี่
อ้าวว้าวเออ
รอเลยไหมเล่ามังกรนะผมโดดแม่ง
รอได้เลยรอได้เลยไปด้วยแล้ว
ไปเลยรอเลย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 ไป
มีไม้ตายครับ กูเข้าแล้ว
โอ้ยโชคดีนะเนี่ย
เสร็จไปหนึ่ง
กลับละผมเจ็บ
แห่แล้ว แห่ได้ทีนึง เหยียดเข้ ของจริงว่ะ
อ้อมัน
ฮาบาดะ
ผมเนี่ยแหละไม่ใช่พี่
โคตรแรงไงนะมึงโดนแล้ว
อ๋อไอ้เหี้ยกูนึกว่าจมพู
สายลัดอะธรรมดาอยู่แล้วจานอะ
อือหือ โอ้โหน่าเข้ามาก
ใช่ละ
เฮ้ยเขาลาดว่ะ
สาย
แห่ได้แห่ได้
แต่ไม่โดน
เออเห็นไหมสายพวกเราใส่สี่ skill เขา
กู
เออ
เขายิงธรรมดา
ไปแล้วอ้าว จันหมิง
เอาหนึ่งผมรอ skill หน่อยรอ skill ผมหน่อย
กดฟิกกดผิดว่ะ
เอาสวย
ฮาบาดะ
กูไปแล้วกูไปแล้ว ของจริง ดูอะดูคลาสสิกตัวนั้นนะเก่งชิบหายจริงเก่งชิบหาย
เฮ้ย ขอแค่ขอแค่แบบสมัยตายก็ตายแล้วเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
เก่งสัตว์
แล้วไงใครตายตกลงใครตาย
ผมเอง
อ้าว
ไปละเจอกัน
ตอนนั้นเขาเก่งมากเลยว่ะตอนนั้นคนนั้นอะ เขาโดดไปตายสองรอบแล้วว่าผมเห็นอะ
ใช่ใช่ เอ้าผมนึกว่าเฮียเล่นอะคลาสสิกอะผมจะบ่นแล้วเนี่ย
โอ้โหพี่ดูด้วยดิ เฮ้ยผมนี่มันต้องเก่ง
โอ้
อืมอืม
เทียมันออก
มา
ดูดิ
ไปเนี่ย
หน่อย
กำลังไปหา
โอ
โอ้โ
ว้
้ย
ห
าวเนี่ย
เฮียเอ้ยยิงได้
เขาโดดเขาโดดไปตายกันอีกแล้วสองคนอะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห กูไม่น่าไปเลยคำว่าช่วยหน่อยเนี่ยไอสัตว์
เนี่ยเขาเก่าอะไรมาจากไหนกันวะน่ะมีของแล้วมั้ง
กู กูไปคือจบแล้ว
สงสัยมีของกันแล้วเลยเข้ากันมั้ง
<laughs>
โอ้บอลลอน
โอ้ยมันเอาไม่ได้หรอกวันรอดอ่ะ
เดี๋ยวผม มีวอร์ดไหมผมกำลังเดินไปเปิด
วอร์ดอยู่
เดี๋ยวผมวิ่งไปเปิดให้ ผมมีต้านเวทละ
หกพัน
วอร์ดไปแล้ว
ห้าพัน สี่พันสามพันสองพันหนึ่งพัน
สมัยได้แล้ววันเนี้ย
ห้าร้อยห้าร้อยเหือ
ไม่ได้ละ
เอ้า
โอ้ยลมใครลมใคร โอ้โหเก่งอีกแล้วเก่งอีกแล้ว
โอ้ย
เก่งอีกแล้ว
หา คุณหาเรื่องโยนกันยังวะ ทำไมก็ได้เมื่อกี้ไม่ทำไม
ผมหาเจอที่ไหนนะตัวไอ อันนั้นน่ะมีแต่พวกมัน
ขอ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 โอ้โหเลือดเต็มมาหน้าครบเก็บผลไม้ ไม่เห็นคนข้างๆเลยเหรอครับกูถามหน่อย
ผมขอโทษ ผมขอโทษ
ถ้าแพ้ก็โยนกันเองนะ
ผมขอโทษ
أسعى فقط وراء الأقوى.
ผมนี่กะจะล่าต่อซะหน่อย
ผมขอโทษแต่ตอนหลัง
จากนั้นผมว่าสามเหลี่ยมแรงกว่าว่ะอันนี้มันแค่สโลว์ว่ะผมว่า
เอาเหรอ
ความคิดอะ เมื่อกี้จานันยิงไปสองข้อเอง
ไม่ไม่ไม่อันนี้ก็แรง
เออมันเหมือนไม่ค่อยแรงเลยว่ะ
ไม่แรงไม่แรงผมลองมาแล้ว
ใช่ใช่ใช่
อันนี้มันเน้น skill poke ถ้าอย่างเงี้ย
ใช่มันมันแค่แบบให้แบบเดินไม่ออกอะ
แต่ถ้าสามเหลี่ยมอ่ะมันต้องเน้นธรรมดา
เฮียเห็นป่ะน่ะ
เห็น เยอะเยอะเยอะ
ไอ้พี่ขอจะนับครั้งที่หนึ่ง
เอาพวกคุณยังไงเนี่ย
มาทำที่อะไรกันนะ
คุณถอยเลยนู่นน้องเขาดันอยู่
เดี๋ยวผมแยกดันได้
แหลกชิบหายแม่งแบบรำคาญอ่ะ
เดี๋ยวรีบจบพี่พยายามจบ
ปิงห้าร้อยอ่ะ
ผมผมผมแค่
เฮ้ยเอาดิดิดิ
แม่งเอาดิ
สองร้อยนะ
อีแล้วไอ้เหี้ยส้นตีนเหอะกูค้างเลยอ่ะ
<laughs> มึงเจอสองนักล่าเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮียเฮียมันไปเยอะมันไปเยอะมันไปเยอะโอ้โห
ไปไหนไปไหนเยอะไปขวา
ไปเยอะอยู่แล้ว ดันยาวดันยาวขนาดนั้นมันก็ต้องไปเยอะอยู่แล้ว
เฮ้ยมังกรจะเกิดปะ
ไอ้ Kennen Kennen ติแล้ว เราชนะเป็นมังกรดีกันนะ
เอาป้อมได้มาก่อน
ผมว่าป้องกันมากพี่ตอนเนี้ย
<laughs> มันบอกว่าอะไรอะ to b a f go อะไรอะแคปแคปแคปไปแปลดิ สองแอดไง เอาดิเอาดิ แค่นี้นั่นติไปแล้ว
ไอพี่มันอยู่นะใจเย็นนะ
รอรอมันเปิดก็ได้เรางั้นอะ
โอ้โห
โอ้โห
น่ะโอ้โหเก่งอะไรไปตายคนเดียวนะ
ดู ประโยชน์ไม่ทำคนนั้นอะ
ตาย
<laughs> เดี๋ยวเฮียไปดันล่างให้
มัน ฟิก
เอ้ย
มันฟิกหลบอ่ะไอ้สัตว์
เรียบร้อยกูตาย
อุ้ย
อือหือ
กูโดนเหี้ยอะไรตายวะเนี่ยแรงกิ๊บหายกากัด
สวยพี่หมิง
เอ
อื้อหือ
โอ้ย ไม่แตก
จากนั้นเดี๋ยวผมคอยแยกดันให้เอง
ได้เหอะ
เฮ้ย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  ไปไหนกันหมดแล้วเนี่ยตายห่าแล้วเหรอ ทีมเราอะ
ผมต้องกลับก่อน
กากัดแรงจิ๊บหาย
คนคุณเลี้ยง
เมื่อกี้เกือบเอามันตายแล้วอะ
คุณเลี้ยงให้มันเกิด <chuckles>
<laughs>
ผมตายหนึ่งว่าคุณตายเท่าไหร่
กำลังไปหากำลังไปหา เรียบร้อย
แฟดอันติแฟดอันติ Kennen แฟดอันติ
โอเค รอมั้ง
แม่งโคตรแหลกเลยพ่องตาย
ยังมันดักอยู่เฮีย
มึงรู้จัก werewolf ไหมสัตว์
โอ้
Kennen เอา Kennen ก่อนก็ได้นะ
จะได้จะตาย
เออเห็นแล้วผมรอแล้วเนี่ย
คุณไปยิงมังกรทำไมคุณอัศนัน
ผมใส่แท้ง เลนก้าผมใส่แท้ง
คุณอัศนันก็ คุณยิงมังกรเนี่ย
เลนก้าผมใส่แท้ง
มันเลือกไม่ทันพี่หนึ่งโอ้โห
เอาจะทำอะไรก็ทำแต่เรื่อง
เนี่ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว มังกรมังกรบาลอนได้หมดอะ
คือกูกดเลือดไม่
เพราะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไปอ่ะพี่หนึ่ง
จานันไปยิงมังกรแล้วมังกรมาตีจานันไงเลือดก็เลยเสีย
ไม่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 ใช่เมื่อกี้มันเลื่อนไม่ติดไง
แหลกไงแหลกโคตร
ไปบารอนบารอน
ไปดิไปดิ
ตานี้อาร์ม ไออาร์มก็แจกใช้ได้นะ
เดี๋ยวผมไปหา
เอาไว้นี่ก่อนอุ่นใจอ่ะไอ้เหี้ย
มาแล้ว
รอคนได้นะคนไม่ครบผมมาแล้วผมเข้าหลังให้
เอาดิ
เออตามว่ะแต่ก็ มันติดของผมไปแล้ว
ห่วยอ้าวยังมีให้ล่าอยู่
เดินอย่างควายตายอย่างหมา
<laughs> มัน หูของเซตนี้ Rengar บอกเลย โอ พี สัตว์เลือดไม่ลดเลย ของครบแล้วครับ
เมื่อก่อนเล่นคลาสสิกในคอมมันมันแรงขนาดนั้นวะ มันออกอีกแบบนึงอะเนาะ
ก็ดูคุณเล่นสิตาเนี้ยโดดไปแจกสี่รอบติดอะบอกแค่นี้แหละ
ผมบอกแล้วไงมันไม่ได้แรงคลาสสิกอะ
มันไม่แรงเหมือน Rengar เว้ย
อืมมาละมาหากูละ
ไงมีผมซื้อ Rengar คนเดียวผมสบาย
เออผมซื้อสองตัวแต่ผมยังไม่ได้เล่น
<laughs> ของครบแล้วว่าฟาร์มเลย
ตังตัง ตังตังในเกมมีเกือบสองหมื่นอ่ะ
แยกกันได้เด้อจะมาด้วยกันทำไมเนี่ย
ดักไหม
กูมี teleport
เอาปะ
เอาอยู่แล้ว
โหเยอะมากแบงค์สี่ตัว Kennen อยู่ตรงนี้ด้วย
เอาตรงกลางเอาตรงกลางเอาตรงกลาง
ดักในพุ่มนั่นแหละ มันก็เดินมา
ไอ้นั่นกลับไปแล้วไอ้
ไม่ได้วะไม่ได้วะเอาบนดีกว่าเฮีย แยกดันไปเลยจริงๆอ้าวแอดอยู่คนเดียวสัตว์
เหี้ยแหลกโอ้โหพ่องตาย โอ้ ชิตโอ้ยแหลกโอ้ย แม่งอะไรวะ
โอ้โดนเซราฟินไว้เฮีย
โอ้
เชีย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 ปิงหาพ่อมึงไอ้สัตว์
อ้าวแล้วพี่หมิงค้าง
ปิงเป็นโอ้โหปิงเก้าเก้าเก้าอ่ะ
ฟุกวิ่งมา
เฮ้ย
ระวังระวังฟุกออกซ้าย
โอ้โหขัดใจยังหายปิงเนี่ย
จานันระวังจานันระวังไปเยอะ
อื้อหือ ปิงเก้า
อากาศตายแล้ว
ปิงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าอ่ะ
จบแล้วจบแล้วพี่เบกใจเย็นใจเย็นพี่จบแล้วจบแล้วมันจบแล้ว
เล่นแพ้ไปเว้ยแต่ว่าปิงเนี่ยกูรำคาญ
มันจบแล้ว
จบแล้วจบแล้ว แห่ให้แห่ให้นั่นแหละแข็งไปแล้ว <laughs> ของจริง Rengar number one
ยืนนิ่งเลยเฮีย
คือเมื่อกี้ไอ้เหี้ยแม่งแหลกหลายทีละ
มันบอกว่าเพื่อนสองคนยับเยินอ๋อ
โคตรแหลกเลย
โหพี่วิทย์แปลให้เรียบร้อย